สวัสดีค่ะ ย่างปลาทูกันค่ะ จะเอาไปตำพริกแกงนะคะ วันนี้เราจะมาด้วยเมนูแกงเลียงค่ะ ย่างปลาทูหอมๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตำทำพริกแกงค่ะ เดี๋ยวรออีกฝั่ง ปลาทูของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาใส่จานนะคะ เดี๋ยวแกะเอาแต่เนื้อ เดี๋ยวเอาไปตำ นี่ค่ะ ต่อไปจะคั่วกุ้งแห้งนะคะ คั่วกุ้งแห้งให้หอมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปโขลกกับปลาทูเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาไปทำพริกแกงเลียงของเราค่ะ คั่วกุ้งให้แห้งเลยนะจ๊ะ แห้งอยู่แล้วก็ให้แห้งกรอบเลยค่ะ เวลาตำมันจะได้ละเอียดนะคะ แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นได้เลยจ้า เรามาทำน้ำซุปกันค่ะ นี่หัวกุ้งนะคะ ผัดเลยค่ะ จริงๆ ถ้ามีเปลือกกุ้งด้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่านี่ลืมทิ้งไปแล้ว เหลือแต่หัว ผัดไปค่ะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ถ้ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ง่ายๆก็ได้ อันนี้มันมีอยู่แล้ว ก็เลยเอามาใช้ด้วย เพิ่มความนัวความหอมให้น้ำซุปแกงเลียงของเรานะคะ เสร็จแล้วเติมน้ำลงไป นี่ค่ะ นี่น้ำซุปของเราก็จะเป็นน้ำซุปหัวกุ้งนะคะ ข้นๆ เราก็จะต้มไปนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปตำพริกแกงกันจ้า เรามาเริ่มตำพริกแกงกันเลยค่ะ เริ่มด้วยพริกไทยค่ะ ตำให้ละเอียดก่อนเลย ต่อไปตามด้วยกุ้งแห้งที่เราคั่วไว้นะคะ นี่ใส่ลงไป โขลกรวมไปเลยค่ะ ต่อไปตำพริกกับกระชายนะคะ ตามด้วยหอมแดงจ้ะ ต่อไปนะคะ เราเอากุ้งแห้งที่เราโขลกเมื่อกี้กับปลาทูค่ะ ตำรวมไปเลย ให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ สุดท้ายกะปิค่ะ ใส่ลงไปเลย โขลกให้เข้ากันไปเลย น้ำของเราก็จะนัวเลยนะคะ นี่น้ำซุปของเรานะคะ หัวกุ้งจะเอาออกไม่เอาออกก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะใส่พริกแกงลงไปเลยที่เราตำนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ คนเลยค่ะ น้ำของเราก็จะนัวมากๆนะคะ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักเรามีเห็ดนะคะ บวบ น้ำเต้า แล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะคะ ลืมฟักทอง ทำครั้งแรกค่ะ แต่ว่าเท่านี้ก็โอเคแล้ว ใส่ไปเลยค่ะ ได้ประโยชน์มากเมนูนี้ แกงเลียงนะคะ ซดน้ำร้อนๆนะคะ ผักเยอะมาก ซื้อมาเยอะเลย กุ้ง ปิดหม้อ นี่ค่ะ เราก็จะต้มให้ผักสุกนะคะ ลองชิม เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติแล้วก็ผงชูรส รสดีนะคะ นี่ค่ะ อันในนี้ก็จะมีรสดี ผงชูรส เกลือนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวมาเปิดหม้อดูนะคะ ว้าว เดือดแล้ว ผักของเราน่าจะสุกแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ตบท้ายเลย นี่ ใส่กุ้งลงไปค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่ากุ้งมันสุกเร็ว ใส่ลงไปเลย รออีกแป๊บเดียวค่ะ ให้กุ้งสุกนะจ๊ะ หอมมากอะทุกคน ครั้งแรกของเรากับการทำแกง กุ้งแห้ กลืนน้ำลายแล้ว แกงเลียงของเรา สุดยอดค่ะ เข้มข้นมาก แกงของเรานะคะ สุกเรียบร้อยหมดแล้ว นี่กุ้ง ติดด้วยใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไปเลย จบ ครั้งแรกของการทำแกงเลียงของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ อร่อยด้วยค่ะ ชิมแล้ว ตั้งแต่ทำคลิปมาก็คือเริ่มทำกับข้าวเป็นหลายอย่างแล้วนะ <laughs> หัดทำกับข้าวไปในตัวค่ะทุกคน นี่ สุดยอด ไปค่ะ กินข้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แกงเลียงนะคะ กุ้งสดเนาะ ค่ะ อร่อยมากๆ เลยค่ะ ครั้งแรกที่ทำนะคะ วันนี้แม่นิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แม่นิดขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้หิวมากแล้วค่ะ มืดแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ